โอเคครับ ก็สวัสดีครับทุกท่านนะฮะ ท่านรับชม BlackCat Gamer นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราพบกับเกม Call of Duty นะฮะ Modern Warfare สาม นะครับ กับ part นี้ก็เป็น part ที่ ห้า แล้วนะฮะ จะมีใหม่สัก part หนึ่งครับที่ผมจะไม่ตายเนี่ย <laughs> โอ้โห แต่มันแก้ไม่ได้แล้วนะครับ เล่นมาระดับ hard เลยอ่ะ ก็โอเคครับก็ต้องระดับ hard ตลอดชีวิตนะครับ มา มาเล่นกันเลย อย่างนี้แหละครับ ขึ้นชื่อว่าพระเอกนะฮะ ก็ต้องย่อมมี continue เสมอครับ ไม่มีวันตายนะ สุดยอดเลย พระเอกไม่มีวันตายนะครับ
Looks like Makarov just put his next hand.
โอ้โห ตายแล้วก็ต้องเกิดใหม่ได้นะ
Himself back on the grid. He wants it to be. So where do we start hunting?
โอ้โห
Africa. Makarov's been using local paramilitary groups to move shipments through Sierra Leone.
มีเรื่อง ราวต่างๆนะ บอแบบอแบ อะไรก็ไม่รู้ นะครับ ป่ะ อาจจะมีเสียงทีวีแทรกมาต้องขออภัยนะหุ้ย โอ้โห ครั้งนี้ซุ่มยิงในน้ำ โอ้โห แม่งโผล่จากน้ำ
Nikolai, we're just outside the village. The factory isn't far from here.
โอเค ครับ
Makarov's cargo should be there.
รู้สึกว่าเราจะ
Keep it silent. Let's move.
เหมือนกับว่าซุ่มๆ เหมือนสอดแนมหรือซุ่มๆวะ ซุ่มๆเหมือนมั้ง
Russians all over this area.
อ๋อ กด E เพื่ออะไรอ่ะ อ๋อ กด E เป็นซูมไกลได้นะครับ
Try not to die this time.
โอเค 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 ตามเข้าไปนะฮะ ลุงจะพาผมไปไหน อย่าพาผมไปตายอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับ ลุง ลุงจะเดินเบียดผมดิ ผมวิ่งนำ
Vehicles approaching. Get down.
กด C ครับ การหลบนะ หลบก่อน หลบด้วย ผมนายนี่เท่จริงๆเลยนะ ตัดมาร้านไหนเนี่ย เออ ลุงอยู่ไหนเนี่ย ลุง ลุงอยู่นู่นนะครับ โอ้โห ลุงไปแล้วเว้ย เอ้า เอ้า อะไรวะ ผมมีทนายเว้ย โอเค โอเค ลุงทางไหนล่ะ ทางไหนล่ะ น้ำด้วย น้ำด้วยนะครับ มี มีไม้ให้มุดแน่นอน ต้องมุด มุดก่อน หลบก่อน หลบก่อน ลุง ลุง รอผมด้วย บอกมองตาฉันไว้นะ แล้วคุณจะรู้ว่าผมจริงใจอ่ะ เอาไงลุง ใช่ไหม ให้ยิงใช่ไหม ผมก็ยิงไปมั่วๆนะ หมาอย่าเห่านะเว้ย เห่ากูยิงกระจุยกระจาย เฮ้ย หมามันวิ่งไปแล้วว่ะ เอ่อ มีของไหม ไม่มีนะ โอเค ตอนนี้ตามลุงไปครับ ลุงเขานั่งอะ ผมก็ต้องนั่งด้วยนะ
They're gonna torch the poor bastard.
หลบก่อน หลบก่อน เฮ้ย มึง มึงหลบ มิดได้ไงวะ
Let's light them up before they light him up.
โอ้โหมีการแบบ ยิงยิงยิงโอ้โหมันจะเผาคนว่ะ เอาไงอะ เอาไงพี่น้อง โอ้โหแม่งเผาคนละ ชิบหาย
Bastards. We'll handle them later. Focus on staying alive.
อย่าบอกอ๋อเราต้องรอให้มันเข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมนึกว่ามันให้ยิง โอเคครับ follow me เฮ้ยหลบไป เสียฟอร์มพระเอกหมด ชิบหาย
Hold your fire. There's too many of them.
เฮ้ยเฮ้ย หมอบก่อนหมอบก่อน โอเคหลบก่อนหลบก่อนครับ
Stupid lads.
ตามลุงเข้าไปนะฮะลุงเป็นไรมดกัดเหรอ <laughs> เกาหัว อันนี้ผมต้องทำไงอะ โอ้โห
Alright, get ready.
มันยิงจ่อหัวว่ะ
Move.
โอเคโอเคโอเค มึงนี่หลบมิดเหลือเกิน ทำได้ยังไงเป็นเรื่องจริงตายห่าตั้งแต่แรกกันเนี่ยเฮ้ยอย่าบังดิ ต้องหมอบว่าต้องหมอบ โอ้โหตีน <laughs> เท้าลุงนี่แทบกระทิ่มหน้าผมเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมัน โอ้โหมันนั่งรถตัวดำปีเลยอ่ะ ไปไหนอ่ะนาย ไปไหน โอ้โห เอาไงลุง ต้องคานไปครับ โอเคเคลียร์ เอา เคลียร์แล้วนะฮะ ยังไงครับยังไงครับตรงนี้เคลียร์ไหมเฮ้ยอย่าบังดิ เฮ้ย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  มันอยู่ตรงนี้ว่ะ เคลียร์ หลบไปหลบไป
Two more on the bridge. We'll have to take them down. Wait for the truck to pass. We're compromised!
โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห อะไรวะ
Clear.
รู้สึกว่าผมจะ อะไรวะเสียจังหวะเหรอ
Two more on the bridge. We'll have to take them down. Wait for the truck to pass.
ทำไมอะ
Drop them. Move up.
อุ้ยมันเกือบได้ยินน่ะ ยิงพลาดไปทีนึงนะ ชิบหาย โอ้โหมันงงๆอยู่นะฮะรู้ตอนนี้ผมยังมึนๆตึบๆเลย ไม่เล่นนานนะโอ้โหเป็นเป็นอดีตชาติแล้ว โอเคก็พยายามทำความเข้าใจเปลี่ยนเป็นปืนกลได้ไหม ทนายไม่ค่อยถนัดเลยผมเล่นทนายไม่เก่ง เอาเลยลุงทิม อืออ่ะโอ้โหเป็นไง เป็นไงล่ะ เอาเลยครับตอนนี้ โอเค เอาไงเอาไงไหวไหมไหวไหม โอเคต้องขึ้นข้างบนนะครับ ไปแล้วโว้ยไม่รอลุงแล้ว มา ขอเล่นมั่งเป็นไงล่ะ โอ้ยลุงมันเจ๋งว่ะ
Hostiles approaching. Five meters.
อ่าเหมือนเราอะ
Two more from the west. Take them down.
เฮียกูยิงพลาดกี่นัดวะเนี่ย
Move it up. Another patrol
เป็นไงบ้างเจ๋งไหม มีมาอีกครับมีมาอีก เป็นไงเคลียร์ไหมลุง
Breaching now.
โอเคได้ไหม
Clear. Clear? This place is bloody empty. Nikolai,
ผมบอกให้เลยนะครับอ๋อผมรู้แล้วด่านนี้
He must have moved to the militia's headquarters at the center of town. We're moving there now. Heads up, we got company. We're compromised.
ผมบอกให้นะครับด่านนี้นะครับ
Yuri, run!
เล่นยากมากผมบอกเลย
Rally on me!
เล่นยากมากครับด่านนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เล่นยากมากครับ เดี๋ยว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  เอาลุงเป็นไรลุกขึ้น เดี๋ยวพึ่งตายตอนนี้ โอ้โหผมต้องไปทางไหนวะ โอ้โห แล้วมันแบบโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ อย่าพึ่งไว้ใจเย็นเว้ย อย่าพึ่งมานะเฟ้ย ตอนนี้ผมค่อนข้างเงียบลงนิดนึงนะเพราะว่า ด่านมันยากจริงๆครับ ผมว่าตอนในไม่ได้ใช้แล้วว่ะเปลี่ยนปืนกลก่อน สำรองไว้ก่อน โอ้โหลูกซอง เดี๋ยวขอหลบก่อนนะครับไม่ไหวว่ะ โอเคตายแล้ว อย่ามาข้างหลังนะ ไม่เล่นนะ โอเค โหผมก็เสียวเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวดิเดี๋ยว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  โอ้โหเกือบแล้ว โอเคปกป้องผมด้วยทุกคน อุ้ยข้างหลังว่ะ มาไกลว่ะ โอเคทางนี้ได้ไหม ไม่ได้ว่ะ ไปทางไหนวะทางไหนวะ แม่งมาหลังว่ะ ไงบ้าง ทางนี้ป่ะ
Area clear. Clear here! Let's go! We know we're here. All that matters is Makarov's cargo. Keep moving.
เออทางไหนเนี่ย เฮ้ยอย่าดันดิโอ้โหอย่าตก ลุงดันผมอ่ะ โอ้ยมาแล้วข้างหลังเนี่ย
You remain the fifty cal and lay down cover fire.
โอ้โหแบบ ไม่ตายนี่คืออาจจะจอรอหันเลยนะผมเนี่ย เล่นด่านเนี่ย เดี๋ยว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 ปืนนี้มันแรงว่ะ ปืนติดรถอ่ะ โอ้โห แหมต้องซุ่มเลย เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โอ้ยอะไรของมึง โอ้ย ยอด บอกให้วิ่งไปที่รถอ่ะแล้วผมจะวิ่งไปยังไงอ่ะ ถามกูหน่อยเต้ กูจะวิ่งไปยังไง โอ้ โหมันยิงไม่หยุดจริงๆอะครับ โอ้โหโอ้โหรถระเบิด ชิบหาย
The whole militia's headed straight for us!
โอ้ยไม่ตายแม่งโคตรอาถรรพ์แล้วครับ โอ้ย หลบเข้ามุมก่อนตอนนี้ผมไม่ไหวแล้ว ลุงรอผมด้วยลุง รอผมด้วยผมกลัวผมไม่เอา หลบด้วยหลบด้วยครับ ลุง ลุงไม่ต้องพูดมากรอผมด้วย ให้ผมนำด้วยให้ผมวิ่งไปตามหลังไปโอ้โหระเบิดแม่งยิง สุดยอดโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ทำไมชีวิตมึงต่ำต่อนอย่างเงี้ย โอ้โหเกือบตายแล้ว อุ้ยอุ้ยเกือบตาย โอ้โหเกือบตกใจ
They're firing mortars from that tower!
โอ้โหกระสุนหมดได้ไงวะ แป๊บนึงนะ ปั๊บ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 โอเคเยี่ยม แล้วทำไมผมตอนนี้ผมได้แยกเขาแล้วเหรอ ไม่เอาไม่อยากแยกอ่ะ อ่าข้างบนข้างบนครับ โอ้ย ปวดหัวเลย
Give them a proper welcome. Yuri, man the mortar on the roof.
โอเค คือเดี๋ยวผมวิ่งขึ้นไปนะ ข้างบนที่มายิงอากาศให้กูด้วย
Putting shells downrange.
กด F
Use the mortar and hose those bastards down.
โอ้ยิง มับไปแดกอืม
Looks like two technicals and a bunch of troops. Light them up.
เป้ายิง
All targets in the village are hostile. If it moves, put a mortar shell on it.
อ๋อ เอาไปด้วยเออ อืม อืม เอาไปเลย เอา เอา เอาไปอีกอันหนึ่ง เอาไปอีกชิ้น อืมเดี๋ยวก่อนกูขอหลบก่อนตอนนี้กูไม่ไหวแล้ว โอ้โห ชิบหายตายเถิดสุดยอดไปเลย แต่ทำไมมันมันมันรอดได้วะปาฏิหาริย์ชิบหาย เอาเลยนะเปิดเลย แล้วลุงไปไหนอะลุงโอเคลุงป้องกันไว้ให้ มุดมุดมุดโอ้โหต้องกดตัว ซี ครับมุด ลุงตามมานะ เชื่อผมผมจะปกป้องลุงเอง <laughs> ชีวิตตัวเองยังเอาไม่รอดเลยปกป้องลุง โอเคครับนี่คือครอบครัวนะสาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครอบครัวครอบครัวครอบครัวนี่หมอบก่อนเลย เดี๋ยวนะทำไมพวกลุงแม่งใส่ตะกิวอะไรวะแม่งถึกชิบหาย โห ยังไงลุงเอาให้ดีนะลุง มาแล้วลุง โอ้โห ลุงนี่ไม่แม่ไม่ได้ป้องกันเลย นี่ต้องอย่างเงี้ย นี่อย่างเงี้ยเลยลุงเนี่ย ดูตัวอย่างไว้นะฮะลุง แต่ผมไม่อยากวิ่งไป <laughs> โอเค ผมก็กลัวตายเหมือนกัน โผล่หัวมา โอเคไหมโอเคไหม ยังไม่จบใช่ไหม ยังไม่จบใช่ไหม ตรงนี้มีไหม เดี๋ยวป้องกันไว้ก่อนอย่ามึงวิ่งมาตบหลังนะฮะ โอ้ข้างบนบานเลยว่ะ ซุ่มหน้าต่างก็มีนะฮะแอบมองแอบมอง เติมตุ่นแป๊บ นี่ยิงไปเลย หมดยังครับ โอเควิ่งไปเลย ทำไมเล่าดิ้นเหรอ โอ้โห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  มีตรงนู้นโอ้โหข้างบนครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้โหแม่งเยอะ อุ้ยเฮ้ยโอ้โห ไปโดนรถระเบิดตายครั้งแรก สุดยอดไปเลย อุตส่าห์เล่นถนอมชีวิตว่าจะไม่ตายแล้วนะ รถเวรเอ้ยยิงทิ้งก่อนนะไม่ไหวหมดไม่ปลอดภัย เอาระเบิดไปแดก ข้างบนด้วยครับ โอเคมันยืนขึ้นได้ปะผมนี่ยืนเลย ตรงนี้รถระเบิดไปแล้วนะเมื่อกี้ผมไม่ได้มองว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะ มึงวิ่งเข้ามาแล้วตกใจอะดิ ไม่ได้มองว่ามันมีรถอยู่อุ้ยมาแล้ว อือหือป้องปกป้องปกป้องป้องกัน โอเคแตกครับ อือหือวิ่งมาสไลเดอร์ เคลียร์สุดยอด ตายครั้งหนึ่งแหมอุตส่าห์จะจะไม่ตายซะหน่อย โอ้โหกูโดดไปทำไมกู ผมโดดไปทำไมไม่พังวะทำไมไอ้นี่มันโดดแล้วพัง เอาแรงจากไหนเนี่ย ชิบหายโอเค ตอนนี้โอ้โหมันยืนบู๊บู๊ได้ไงเนี่ย ยืนบู๊หน้าตาเฉย ค่อยๆยิงครับตอนนี้ ไม่ได้เลยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหหน้าสั่น เดี๋ยวนะ มึงใจเย็นดิเพื่อนทักทายดูก็เลยกระสุนปืน เบาๆหน่อย โอเค ค่อยๆ cover หลบไปเรื่อยๆ ข้างในมีไหมเช็ค มีไหม ไม่มีแต่ข้างบนน่ะน่าจะมี <laughs> ผมเตรียมเตรียมพร้อมนะฮะ นี่อ่ะโอ้โหเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะตรงไหนวะ ฝั่งตรงข้างนู้นใช่ไหม นี่อ่ะโอ้โหมันมาบานเลยว่ะ โอ้โหตายเลยตรงไหนวะ สองครั้ง ไม่ ไม่ ไม่อยากตาย ไอ้นี่มันทำให้ผมเสียฟอร์มตายมึงทำให้กูเสียฟอร์ม หมดยังครับ หมดแล้วจับด้วยโอ้โห เดี๋ยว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  โอ้ย มึงเปิดมาไม่สนไม่บอกกูเลย โอ้โหมึงยืนนี่หน้าตาเฉยทำได้ยังไง โอ้ยลุงนี่มันถึกจริงๆนะมันไต่ skill บวกอะไรมาเนี่ย ยิงไม่สะทกสะท้านเลย โอ้โห
All right, lads, let's do this.
นี่กระโดดยิงเป็นไงความทำเทพกระโดดยิง โอเคตรงนี้เอ้าวิ่งวิ่งไปไหนวะเนี่ย อ๋อทางตรงนี้ครับ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่มันระเบิด <laughs> ผมนี่เล่นอะไรวะเนี่ยโอ้โหหมากัด อันนี้ไง ทำไมไม่โดนอ่ะ อ๋อ มันต้องยิงคนนะแป๊บนึงนะ แป๊บนึงอะผมไม่รู้อ่ะ โอ้ตายแบบโง่ๆเลยครับชีวิต ชิบหาย
All right, lads, let's do this.
ตายโง่มากเลย เริ่มหัวร้อนแล้วนะ หมากัด นะฮะผมรู้แล้วต้องยิงไอ้นี่ก่อน แล้วก็ไอ้เวนนี่แล้วก็ยิงหมา อืมอืมโอ้ ชิบหาย เดี๋ยวดิ ยิงให้เชือกขาดยิงให้เชือกขาดมันเอาของไปแล้ว อืมอืมมึงเอาอะไรไปเอาอะไรไป
Window.
ว้า
Must have done a runner. Just get us out.
ทำให้กูตายตั้งสามคลิปอือหือยิงแม่งเลย เอาระเบิดไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหคลิปนี้ก็ยาวๆนะสิบเก้านาทีเลยนะครับ ผมว่าผมจะเซฟไปแล้วนะว่าจะไม่ตายนะครับสุดท้ายก็ต้องตายตั้งสามครั้ง พระเจ้านะครับระดับ hard นี่มันยากจริงๆนะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอลากันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับท่านใดที่ชอบก็ฝากกดใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ รู้สึกว่าไม่มีคนดูเลยนะครับสักคนเดียวเนี่ยมีผมดูอยู่คนเดียวใน ใน channel ผมเนี่ย <laughs> โอเคครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะจุ๊บๆ